อ่าเดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับย่างเบิงเด้อครับพี่น้องครับย่างเบิงร้านขายมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้องครับ ร้านรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับเพิ่นบอกว่า นี่คันขั้นแบบนี้นี่เพิ่นรับซื้อคันละพันห้านะครับพี่น้องครับ พันห้าหรือว่าคันสภาพ ดีขึ้นมาแน่อะไรครบเพิ่นบอกว่าพันหกนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับ พี่น้องครับที่เห็นเห็นนะครับเห็น รถมอเตอร์ไซค์ที่เห็นเห็นอยู่หมองนี้นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นรับซื้อมาคันละ พันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องครับ คันละ พันห้าร้อย บาทเด้อครับพี่น้องเนี่ย เป็นร้านรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์เก่ารถมอเตอร์ไซค์ห้างนะครับ ผู้ใดขับบ่ได้ขี่บ่ได้อยากขายนะครับ นี่แหละครับบ้าน บ้านนาแก้วนะครับ บ้านนาแก้วตำบลบ้านบ้านกอกอำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นหมู่บ้านที่รับซื้อของเก่า เอาเป็นว่าผมว่าใหญ่ที่สุดในภาคอีสานกันแล้วกันนะครับ ภาคอีสานเนี่ยผมคิดว่าคือสิบ่มีหมู่บ้านใดรับซื้อของเก่าใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าขับรถผ่านมานี่พี่น้องในเส้นหลักนะครับ เห็นนะครับเป็นร้านรับซื้อของเก่าเบิดทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ พี่น้องครับ